สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านอยู่กับ channel ต้อมสุรเดชเกษตรออนไลน์นะครับ อันนี้เป็นนาปังนะครับ นาปรัง สูบน้ำใส่ครับนี่คือคลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่ ตอนนี้ปั๊มที่ทำงานอยู่เป็นปั๊มพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ นี่ครับที่ท่านเห็นนะครับ จริงๆผมจะใช้ปั๊ม เบนซินนะครับ เป็นท่อ6 นิ้วช่วยนะครับ เนี่ยตอนนี้น้ำมันเริ่มตึงแล้วเราใช้แค่พลังงานแสงอาทิตย์ก็พอนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ปั๊มตัวนี้จะเป็นปั๊ม3 นิ้วนะครับ กับแผง2แผงนะครับ2แผงนี้จะเป็นแผง570 วัตต์นะ2แผง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้นะครับแผง แล้วก็ปั๊มจะเป็นปั๊ม1,100 วัตต์หรือแรงครึ่งนะครับ ท่อ3 นิ้วนะครับเนี่ยท่อ3 นิ้ว ดูด3 นิ้ว จ่าย3 นิ้วนะครับ ได้เต็มท่อ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงนะครับ เที่ยงกว่า มันก็แรงแรงตามแดดนะครับ แล้วแต่เราหันแต่ว่า ของผมอ่ะ ผมทำรถโมบายไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้เอาไปขึ้นประกอบ เขาปล่อยน้ำคลองมาก่อน ก็เลยจำเป็นต้องมาสูบเอาก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทันข้าวนะครับ นี่ครับคลองที่เขาปล่อยมานะครับ มันจะเป็นที่จะต้องสูบนะครับ เพราะว่าคลองมันอยู่ต่ำกว่านาเห็นไหมครับ เนี่ย ด้านนี้นะครับคลอง อันนี้นาครับ มันจะอยู่สูงกว่านะครับ สูงกว่าแบบ น้ำมันไม่เข้านะครับ เนี่ยน้ำมันมาแค่นี้นะครับ คลองที่ จะปล่อยเอาน้ำนะครับนี่ระดับน้ำในคลองเนี่ยอยู่ตรงนี้ แต่นามันอยู่นู่นนะครับ เห็นไหมครับ มันสูงกว่ากันประมาณเมตรหนึ่งเลยนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องสูบใส่คลองไส้ไก่นะครับ ส่วน ว่าทำไม ถึง ต้องเอา เบนซินมาช่วยนะครับ เพราะว่า ระยะเวลาที่เขาปล่อยน้ำคลองนะครับเขาจะปล่อยแค่ วันหรือ2 วันนะครับ มันไม่ทันนะครับ มันไม่ทันนะครับ เราเอาน้ำเข้านาไม่ทันเขาก็จะปิดก่อนพอเขาปิดก่อนน้ำในคลองมันจะหมดนะครับ เราก็เลยต้องเอาเครื่องเบนซินมาช่วยนะครับ แต่โปรเจกต์ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำให้มันประหยัดกว่านี้นะครับ เบนซินถังนี้นะครับ เบนซินถังนี้ด้วยเครื่องขนาด7แรง เราเร่งเครื่อง ประมาณนึงนะครับ แต่ผมไม่ได้จับรอบว่ามันรอบเท่าไหร่แต่จับรอบมันต้องหาที่วัดรอบมาจับนะครับ เนี่ยครับ เครื่อง7แรงนะครับ เครื่อง7แรงเราจะใช้ เร่งขึ้นไปประมาณไม่ถึงครึ่งนะครับ แต่สายพานมันต้องตึงเปี้ยตลอดนะครับ ต้องตึงอย่างเดียวนะครับ มันถึงจะลากน้ำขึ้นได้นะครับ ถ้าหย่อนมันก็ลากน้ำขึ้นไม่ได้นะครับ แล้วมันก็จะเปลืองน้ำมันเราด้วยนะครับ น้ำมันถังหนึ่ง นี้นะครับ ก็ใช้ แกลลอนนี้แกลลอน5 ลิตร5 ลิตรกว่า6 ลิตร ประมาณนี้นะครับ เต็มถังนี้ ก็ประมาณ300ประมาณ180นะครับ180นะครับถังนี้นะครับ180ก็จะแบ่งเป็น เติมได้2รอบ2รอบก็จะได้ประมาณรอบละ3ชั่วโมงนะครับคือเราจะสูบ12ชั่วโมง นี่นะครับจาก6โมงเช้าถึง6โมงเย็นเราต้องเติมถังเนี้ย2ครั้งนะครับก็เป็นเงินประมาณ300กว่าบาทนะครับ ต่อครึ่งวันถ้าเราสูบ24ชั่วโมงมันก็จะตกเป็นเงิน600กว่าบาทครับนี่ครับประมาณนี้ครับ600กว่าบาทนะครับ ส่วนเจ้าเครื่องนี้ เดี๋ยวจะเล่าราคาให้ฟัง แผงนะครับ แผง2แผงนี้ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทส่วนตัวเครื่องก็ประมาณ4,000 บาท รวมแล้วก็ตีกลมๆเป็นราคา 10,000 นะครับ ไม่รวมท่อนะครับท่อมันก็จะมีไอ้เจ้า ฟุตวาล์วหรือวาล์ว หัวกะโหลกที่เป็นสปริงนะครับอยู่ข้างล่างนะนู่นนะครับ อยู่ข้างล่างนู่น แล้วก็จะมีข้องอ แล้วก็จะมีข้อต่อเกลียวนะครับนี่เรียกข้อต่อเกลียวนะครับ เป็นใช้2ตัวข้องอ1ตัวนะครับ3ตัวนะครับข้อต่อเกลียวนะครับ ข้อต่อตรงแบบเกลียวนะครับฝั่งนี้จะเป็นแบบเกลียวนะครับ แล้วฝั่งนี้จะเป็นแบบทากาวนะครับอันนี้ผมไม่ได้ทากาวนะครับผมสามารถเคลื่อนย้ายได้โดยวิธีการถอดท่อนี้ถอดออกไปเลยนะครับ ก็จะใช้ข้อต่อเกลียว1ตัวนะครับ2ตัว ถ้าท่านใช้แบบปล่อยน้ำออกเลยก็ใช้สายยางหรือปล่อยออกเลยก็ได้นะครับ1ตัว2ตัวแล้วก็3ตัวข้างล่างนะครับเพื่อจะต่อ กับหัวกะโหลกที่เป็นฟุตวาล์วนะครับแบบวาล์วแบบสปริงนะครับ แล้วก็ข้องอ1ตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยไปเลย ก็ตัวนี้ก็จะมี ท่อนี้มันก็จะประมาณ4เมตร3นิ้วนะครับก็จะประมาณ250โดยประมาณนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับ ส่วนข้อต่อก็จะแพงหน่อยก็ ท่านก็หาสั่งเอาตามออนไลน์ ที่ผมพูดนี่ผมไม่ได้ขายนะครับผมไม่ได้ขายนะครับ ผมแค่ รีวิววิธีการใช้ให้ดูนะครับผมไม่ได้ขายนะครับนี่คือการใช้งานจริงเลย เครื่องตัวนี้มันจะรันตั้งแต่ ก่อน7 โมงนะครับผมตั้งแผงไว้ หันรับแสงอาทิตย์6 โมงมาปุ๊บ6 โมงหน่อยๆมันก็จะขึ้นมาปุ๊บน้ำก็จะไหลเลยนะครับแต่มันจะไหลเบานะครับเพราะว่า มันรับแสงพอได้ออนเครื่องน้ำมันก็จะรอบมันก็จะต่ำนะครับ มันก็จะน้ำมันก็ได้ในปริมาณที่ไม่เยอะนะครับ แต่มันก็ไหลตั้งแต่ทำงานให้เราตั้งแต่ก่อน7 โมงเลยนะครับ แล้วก็มันจะไปดับอีกทีตอน5 โมงเกือบ6 โมงนะครับ คือเรา อยากให้มันดับช้าเราก็หันแผงไปตามแสงอาทิตย์นะครับ หันแผงไปตามแสงอาทิตย์อยากได้แรงก็พยายามทำให้มันฉากกับดวงอาทิตย์ที่สุดนะครับ ส่วนไอ้เจ้า เครื่องนี้ก็ราคา 4,000 กับแผง 6,000 คือตอนนี้นะครับผมจะบอกว่าราคาณปัจจุบันปี 2568 นี่มันจะลงกว่าราคานี้มันจะลงกว่าที่ผมบอกนะครับ ราคามันลดลงกว่าที่ผมบอกอีกนะครับคือปั๊มอาจจะเหลือแค่ 3,000 กลางๆถึงปลายๆนะครับ ถึงปลายๆนะครับแผงก็ จาก 6,000 ก็จะเหลืออยู่ สัก 5,000 กลางๆประมาณนี้นะครับสรุปแล้วถ้าซื้อในช่วงปี 68 นะครับท่านจะได้ราคาประมาณ ไม่ถึงหมื่นนะครับไม่ถึงหมื่นนะครับ ก็น้ำมันก็เริ่มลดลงแล้ว ส่วน นาทางอื่นนาแปลงอื่นของคนอื่นนะครับเขาก็จะเปิดเอามันก็จะลดลงนะครับแต่เราก็สูบเรื่อยๆเพราะว่าเราใช้พลังงานนี้พลังงานแสงอาทิตย์ ส่วนตัวนี้ น้ำมันตึงนาแล้วความชื้น ในดินมันเต็มแล้วแล้วก็ดินมันจะอมน้ำเข้าเต็มแล้วมันก็จะง่ายแล้วทีนี้เราก็จะสูบเอาแค่นี้ก็พอไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องนี้ช่วยนะครับ ส่วนเครื่องนี้มันจะดึงน้ำได้ไวมากนะครับถ้าเราเร่งรอบช่วยมันนะครับ แต่ถ้า เราไม่รีบเราก็จะเปิดแค่เบาๆมันก็จะ พอตึงๆ เร่งพอให้น้ำเต็มให้น้ำเต็มปากท่อนะครับไม่ต้องให้มันพุ่งออกมา มันก็จะ ได้ปริมาณน้ำที่เต็มคลองนี้ถ้าใช้2เครื่องช่วยกันนะครับ เนี่ยระดับน้ำตรงนี้นะครับมันจะล้นออกมานะครับมันจะเปิดปากทางมันจะเปิดเอาไม่ทันนะครับ คือฝั่งนู้นมัน จะสูงกว่าตรงนี้มันจะเป็นจะต้องให้น้ำดันเต็มตลิ่งตรงนี้นะครับ น้ำมันถึงจะออกตรง น้ำมันถึงจะปล่อยเราถึงจะปล่อยน้ำเข้างานนาได้นะครับ เนี่ยครับ ระดับน้ำมันก็จะสูงกว่าในงานนา เห็นไหมครับก็จะประมาณนี้ครับผม ครับฝากกดติดตามนะครับ อย่าลืมดูโฆษณาให้น้องด้วยนะครับ อันนี้เป็นรูหนูนะครับเราอุดไว้ ถ้าไม่อุดนี่ คันนามันจะพังครับ มันก็จะเป็นคลองไส้ไก่ หรือคลองหลอดเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดเอาเฉพาะ ส่วนที่เราจะเอานะครับ อันนี้ก็ทำ ง่ายๆนะครับอันนี้จะเป็นคันนาหลักนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ดูฟัง นี่มันเป็นคันนาหลักนะครับอันนี้เป็นคันนารองนะครับส่วนตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่นานะครับตรงคันนารอง เราก็ ใช้รถไถนะครับปาดแล้วก็จะดันเข้ามา แปะไว้ดันเข้ามาแปะไว้แล้วก็ปาดใช้พานไถปาดปุ๊บให้มันตรงนะครับให้มันตรง มาแปะไว้ มันก็จะเป็นคันนาปีแรกมันก็จะ ยังไม่แน่นนะครับมันก็จะยากหน่อยปีที่สองมันถึงจะแน่นเราก็เดินบ่อยๆปีแรกถ้าเราปล่อยน้ำเข้ามาปุ๊บน้ำก็จะอมไอ้คันน้ำก็จะอมน้ำมันก็จะเราเดินไม่ได้มันจะพังนะครับ ปีที่สองเราก็ เอามาแปะไว้อีกเสริมมานะครับ อันนี้เป็นน้ำจากลำห้วยนะครับ เขาสูบขึ้นมา เราก็จะเสียค่าน้ำให้เขานะครับ ไร่ละ 150 บาทนะครับ นี่ครับ นี่นกลงนะครับ ปกติมันจะข้าวจะถี่มากเลย แต่ว่านกลงมันจะเป็นบางๆไปเลยนะครับ ไอ้นกปากห่างนะครับ มันมากินหอยเห็นไหม หอยลอยเต็มเลย นะครับ เป็นข้าว กข 105 นะครับ หอมมะลิสุรินทร์ครับ นี่ที่ท่านเห็นนี่คือนาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือข้าวหอมมะลิสุรินทร์แท้ 100% นะครับ ทำในนาปังนะครับ ส่วนนั้นนะครับ เป็นมะลิดำนะครับ มะลิดำ ต้นกำเนิดมันก็มาจากสุรินทร์นะครับ แต่เขาไม่ได้ใช้ชื่อว่าหอมมะลิดำสุรินทร์นะครับ มันจะเป็นมะลิดำหนองคายนะครับ เพราะว่าถึงแม้ถิ่นกำเนิดมันจะเกิดที่สุรินทร์ แต่ว่าเขาไปทำแข่งแล้วก็วิจัยแข่งกันว่าที่ไหนจะปลูกได้ดี มันปลูกได้ดีที่หนองคายนะครับ เขาก็เลยใช้ชื่อ ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นหนองคายนะครับ ข้าวมะลิดำหนองคายนะครับ เพราะว่าปลูกที่หนองคายมันได้ผลผลิต ที่เขาส่งประกวดกันหลายๆที่ หนองคายมันดีที่สุด เขาก็เลยใช้ชื่อว่ามะลิดำหนองคายนะครับ เป็น กข 83 นะครับ ตัวนี้ครับ ชื่อเป็นรหัสเขา กข 83 เริ่มจากศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าวที่สุรินทร์นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นมะลิที่มีสีดำนะครับ เพราะว่าเขาใช้มะลิ 105 ผสมกับเจ้าข้าวเหนียวดำนะครับ นี่มันมีผสมหลายตัวนะครับ ผสมกว่าจะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ลำต้นก็จะมีสีม่วงดำนะครับ ขอบใบเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูครับ อันนี้เราใส่ขี้วัวไปแล้วเนี่ยครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ต้นกล้าเขา ขอบใบจะเป็นสีม่วงดำนะครับ เห็นไหม นะครับ คลองมันก็จะมาจากนู้นนะครับ เราเดินมา มาปล่อยลงตรงนี้ ปล่อยให้เต็มครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ต้อม สุรเดช เกษตรออนไลน์ สวัสดีครับ